จี อี เอ็ม Collection สะสมเพชรตามล่าหานักเตะ ยี่สิบสอง ยู ซี แอล และ ยี่สิบสาม ที โอ ที วาย พร้อมการบวกป่าสุดเจ๋งและนักเตะเก่งๆอีกมากมาย กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FIFA Online สี่ เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยยางจักรยานยนต์ Mitas มาตรฐานระดับโลก ทนทุกการใช้งานให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัย มั่นใจได้เพราะถูกใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ ทั้ง Rally Dakar เอ เอ็ม เอ Supercross เอ เอฟ ไอ เอ็ม Speedway กรันเป็นต้น สั่งซื้อยางคุณภาพ Mitas กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ กับการตัดสินที่แฟนๆไม่พอใจในเกมที่ผ่านมาทำให้เกิดคำถามมากมาย แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วครับ เราต้องเดินหน้ากับโปรแกรมที่เหลืออยู่ในอีก สาม รายการที่ยังลุ้นถ้วย ซึ่งหลายคนยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางที่มีให้ติดตามของแมนยูสู้ตาย ตามโลโก้ที่ปรากฏอยู่ในจอขอบคุณมากครับ เริ่มกันที่กับผลเสมอในเกมวันอาทิตย์เนี่ยแม้ว่าจะเสียดายที่ทำแต้มหล่นครับแต่ถ้ามองในแง่ดียูไนเต็ดก็ได้หนึ่งคะแนนไม่ถึงขั้นแพ้และมีโอกาสเกือบชนะด้วย ก็หลังอย่างลิซโดมาร์ติเนสช่วยทีมไว้ได้เยอะมากๆครับ เช่นเดียวกับราเฟลวารานถือเป็นคู่เซนเตอร์ที่ลงตัวของยูไนเต็ดและเป็นคู่เซนเตอร์คนสำคัญของทีมที่จะขาดไม่ได้ในช่วงท้ายซีซั่น สถิติของมาร์ติเนสยอดเยี่ยมมากๆครับ เขาเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่งบอกถึงทักษะ skill ฟุตบอลที่สุดยอดนะครับ โดยลูกกลายการชนะทั้งหมดเช่นเดียวกัน จ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และเก็บบอลสองมาครองหรือ Recovery Ball ได้ถึง เก้า ครั้ง มีส่วนในการเก็บ clean sheet ในเกมนี้ ลิซโดเป็นกองหลังที่มี option ทั้งเกมรุกและเกมรับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นในแดนหลังนะครับ ครบเครื่องทั้งออกบอลดีและประกบตัวด้วย แถมยังมีสิ่งที่แฟนๆชื่นชอบมากๆ และขาดหายไปนานก็คือความดุดันกล้าได้กล้าเสียและไม่กลัวเจ็บ มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ รายงานจากมาร์เดน อี เอส พี เอ็น นะครับ เผยว่าแฮร์รี่เคน เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมของกองหน้าใหม่ปีศาจแดงครับ แต่ยูไนเต็ดจะไม่เสี่ยงแน่นอนกับการใช้เวลานานเกินไปในการเจรจา หากยืดเยื้อไปถึงช่วงท้ายตลาดนะครับ พวกเขามองถึงตัวเลือกอื่นไว้ด้วยทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮนและดูซานวลาฮูวิช แหล่งข่าวในสโมสรเนี่ยบอกกับ อี เอส พี เอ็น ว่าสโมสรไม่ต้องการเริ่มซีซั่นใหม่โดยปราศจากกองหน้านะครับ และในอดีตที่เคยเจรจากับแดเนียลเลวีของสเปอร์ เป็นเรื่องที่ยากและมีอุปสรรคมาเสมอครับเดียวกองหน้าระดับท็อปคนสุดท้ายที่ยูไนเต็ดดึงมาจากทีมท็อตแนมก็คือดิมิทาเบอร์บาตอฟ ซึ่งเดวิดกิล ซี อี โอ ในยุคนั้นเนี่ยบอกกับเซอร์เล็กเลยว่าไม่อยากพูดคุยกับเลวีอีกครับ แต่หากครั้งนี้แตกต่างออกไป และได้เคนมาจริงๆ ก็จะคล้ายกับตอนที่ดิวโรบินฟันเพอร์ซี่จากอาร์เซนอลในอดีตนะครับเข้ามาร่วมทีม และไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลสุดท้ายของเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน อีกหนึ่งปัจจัยที่ออกเดนบอกก็คือว่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ ก็คือการแสดงออกของเคนเองครับเกี่ยวกับสิ่งที่เขาปรารถนาหากต้องการได้ออกจากทีมจะทำให้สถานการณ์ของสเปอร์แตกต่างออกไปครับแต่หากไม่เป็นเช่นนั้นปีศาจแดงก็ไม่สามารถรอได้พวกเขาอาจจะเบนเป้าไปที่โอซิมเฮนจากนาโปลีหรือว่าลาโฮวิชแทนนะครับเพราะว่าสองทีมนี้และการเจรจาอาจจะไม่เหมือนกับการคุยกับแดเนียลเลวีต่อกันที่อีกหนึ่งดีลกองกลางครับที่จะมาช่วยคาเซมิโร่กับคริสเอริคเซ่นสื่ออังกฤษหลายที่พากันประโคมว่า เปาลินญานะครับมิดฟิลด์ฟูลแลมกำลังเนื้อหอมมากๆเพราะหลายทีมใหญ่ต้องการดึงไปร่วมทีมกับผลงานยอดเยี่ยมครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนช่วงต้นฤดูกาลเจ้าตัวถือเป็น key man ของทีมเจ้าสัวน้อยครับที่พาทีมขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปถ้วยเล็กอยู่ในเวลานี้นักเตะยังมีสัญญากับฟูลแลมอีกสี่ปีครับทำให้คาดว่าถ้าทีมไหนต้องการดึงตัวไปร่วมทัพเนี่ยต้องจ่ายเงินประมาณหกสิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยทั้งยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต่างให้ความสนใจในดิวปอลินญานะครับต้องการดึงกองกลางคนใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อยกระดับขุมกำลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นมาดูควันหลงหลังเกมที่แมนยูแต่เสมอเซาแธมป์ตันจากบทสัมภาษณ์ของเทนฮากและส่วนต่างๆที่สื่ออังกฤษรายงานออกมาจังหวะแฮนด์บอลผู้ตัดสินปล่อยผ่านหน้าตาเฉยในจังหวะของเบลล่าคอชับในครึ่งแรกนะครับเทนฮากก็ตั้งคำถามว่าทำไมจังหวะนี้ วี อาร์ ถึงไม่เข้ามาตรวจสอบเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาเลือกจะใช้มันตอนไล่คาเซมิโร่ออกจากสนามนะครับ คาเซมิโร่ลงเล่นมากกว่าห้าร้อยเกมในยุโรปแต่เขาไม่เคยโดนใบแดงโดยตรงนะครับแต่ตอนนี้มันคืออะไรกันเพียงแค่ไม่กี่เกมในพรีเมียร์ลีกเขาโดนใบแดงไปแล้วสองใบครับการขาดคาเซมิโร่เทนฮากบอกว่าเราจัดการกับเรื่องนี้เองนั่นไม่ใช่ปัญหาครับแต่ปัญหาคือเกมนี้มีอิทธิพลจากผู้ตัดสินเข้ามาเกี่ยวข้อง ในจังหวะแบบนี้ผู้เล่นระดับท็อปหรือคนที่รู้เกี่ยวกับฟุตบอลพวกเขารู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีหรืออะไรที่ยุติธรรมและไม่ยุติธรรมนะครับเทนฮากบอกแบบนั้น ด้านดาบิดเดคาก็ไม่เห็นด้วยการตัดสินจังหวะนี้ของแอนโทนีเทเลอร์และทีมงานผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ พี่เดบอกว่ามันควรจะเป็นเกมที่เราเอาชนะได้แต่เกมมันเปลี่ยนไปเลยเมื่อเราโดนใบแดงครับเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำประตูแต่มันก็ยากสุดท้ายเราก็ได้แสดงให้เห็นถึงสปิริตของทีมมันยอดเยี่ยมเราต้องการเก็บแต้มให้ได้และเดินหน้าต่อไปนะครับกับจังหวะใบแดงเนี่ยเขาบอกว่าคาเซมิโร่โชคร้ายตัวนักเตะพยายามจะสกัดให้โดนบอลแต่เท้าก็ยกสูงขึ้นมาครับจากจังหวะต่อเนื่องผู้ตัดสินจำเป็นต้องมีมาตรฐานให้สม่ำเสมอมากกว่านี้ในแต่ละจังหวะบางครั้งพวกเขาก็ให้ใบแดงบางครั้งพวกเขาก็ไม่ทำแบบนั้นเดแคร์บอกว่าทีมมีขุมกำลังตัวสำรองที่พร้อมลงมาเล่นแทนได้นะครับและก็จะทำงานหนักต่อไป อันโตนี่รุ่นน้องในทีมชาติบราซิลก็อัปเดต status ให้กำลังใจพี่ใหญ่เหมือนกันบอกว่าเราจะอยู่เคียงข้างตลอดไปนะพี่ชายเงยหน้าขึ้นมาเส้นทางอีกยาวไกล กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามหลายจังหวะครับทั้งใบแดงช็อตแฮนด์บอลที่ไม่แม้กระทั่งเช็ค วี อาร์ ปล่อยผ่านหน้าตาเฉยทั้งที่ควรจะมีการสื่อสารกันของทีมงานผู้ตัดสินให้เห็นบ้างนะครับการตั้งกำแพงเกินสิบหลานี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับเป็นครั้งที่สองแล้วในเกมของยูไนเต็ดตั้งแต่เกมแพ้วิลล่าที่วิลล่าพาร์คแอนโทนีเทเลอร์ก็เป็นคนตัดสินในเกมนั้นครับรวมถึงการทดเวลาเพิ่มให้เพียงนิดเดียวจากอาการบาดเจ็บของเบลล่าคอชับในช่วงท้ายเกมที่ตัวเองเจ็บแล้วก็ขยับตัวเองเข้าไปอยู่ในสนามให้เกมหยุดไว้นอกจากนี้ยังมีจังหวะของบาซูนูครับ เอาเข่าไปสกัดแรชฟอร์ดล้มลงในเขตโทษแต่ตอนถ่ายทอดสดไม่ได้มีการพูดถึงจังหวะนี้มากนักและ วี อาร์ ก็ปล่อยผ่านอีกตามเคย ข้อมูลทางการยืนยันว่าแอนโทนีเทเลอร์ตัดสินแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปสี่เกมครับปีศาจแดงชนะได้เพียงเกมเดียวคือชนะฟอเรสต์ทีมในช่วงครึ่งล่างของตารางเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับอีกสามเกมเนี่ยแพ้วิลล่าและก็แพ้อาร์เซนอลกับเสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับสโมสรตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์จากแถลงการล่าสุดแต่หลายคนก็เรียกร้องให้มีบทลงโทษอะไรจาก เอฟ เอ บ้างที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้หากได้รับรายงานจากฝ่ายจัด หรือการท้วงติงของสังคมครับมีหลายครั้งที่ผู้ตัดสินถูกลดชั้นไปตัดสินในลีกรองหากพวกเขาได้รับการพิจารณาว่าผิดจริง แต่หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากฝ่ายดูแลเรื่องนี้พวกเขาก็จะรับการลงโทษจากสังคมในการเชียร์ฟุตบอลที่อังกฤษรวมถึงทั่วโลกเองครับและถูกประณามต่างๆมากมายว่าพวกเขาเป็นผู้ตัดสินที่ไม่ตรงไปตรงมาและก็รู้อยู่กับใจเองว่าพวกเขาตัดสินไปแบบไหนขอให้ความยุติธรรมอยู่กับปีศาจแดงด้วยนะครับทุกทีมจะได้ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนที่พวกเราเจอนอกจากแฟนยูไนเต็ดที่ไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแฟนทีมอื่นอีกหลายทีมก็เห็นใจกับสถานการณ์ของปีศาจแดงครับแฟนสิงห์บลูรวมถึงแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลก็บอกว่าพวกเขาเคยเจอมาแล้วครับกับการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์และก็อังเดรมาริเนอร์ในการเป่าลักษณะเดียวกันหลายคนพูดถึงกฎต่างๆมากมายครับแต่ก็มีอีกส่วนที่มองว่ากฎมันใช้ได้ไม่เสมอไปในเมื่อผู้ดูแลกฎ และผู้ใช้กฎเนี่ยยังตัดสินไม่เหมือนกันเลยในกรณีเดียวกันในแต่ละเหตุการณ์นะครับจึงควรดูที่เจตนาการเล่นเป็นหลัก ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่นำมาฝากกันวันนี้ก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้ครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทั้งห้าช่องทางที่มีติดตาม YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ ไอ จี ตามรูปที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับวันนี้ผมลาไปก่อนถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ